มีคนถามว่าเอ๊ะหมอผมปวดข้อเนี่ยปวดข้อปวดข้อเนี่ยมันจะเป็นโรคเกาต์ได้เปล่าเนี่ยนะกลัวจะเป็นโรคเกาต์โรคปวดข้อหรือข้ออักเสบกับปวดข้อธรรมดาเนี่ยมันมีคำสองคำที่แยกกันอยู่นะ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ถ้าปวดเฉยๆไม่มีอาการอักเสบอะไรที่ชัดเจนนะเขาเรียกว่า arthralgia แต่ถ้าเมื่อไหร่เรียก arthritis ก็คือมันมีข้ออักเสบแล้วจะมีโรคต่างๆได้หลายโรคนะเกิดการสำคัญเลยแต่มีการอักเสบมันต้องปวดบวมแดงร้อนนะครับมันก็จะมีอยู่สี่ชนิดหลักๆนะครับโรคข้ออักเสบเนี่ยนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะฮะช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะฮะแต่ก็หนาวไม่ค่อยจริงเท่าไหร่นะด้วยเหตุของภาวะผลกระทบความเปลี่ยนแปลงทาง ภูมิอากาศนะที่เรียกว่าภาวะ global warming หรือโลกร้อนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะเอลนีโญลานิญาอะไรเงี้ยนะก็ทำให้มีฝนตก นะในช่วงฤดูหนาวจะว่าฝนหลงฤดูก็ไม่ใช่มันตั้งใจตก <laughs> ตกมาซะเยอะเลยนะครับ ก็คุยกันเรื่องโรคติดเชื้อทางเดินหายใจบ้างโรคโควิด สิบเก้า บ้างมาบ้างนะครับอยากจะกลับนะเรื่องที่มันเกี่ยวพันกับหลายๆคนนะมีคนถามว่าเอ๊ะหมอ ผมปวดข้อเนี่ยปวดข้อปวดข้อเนี่ยมันจะเป็นโรคเกาต์ได้เปล่าเนี่ยนะกลัวจะเป็นโรคเกาต์นะปวดข้อปวดปวดก็ถามไปถามมาเอาเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงก็ ปวดบริเวณหัวเข่า นะปวดหัวเข่าตอนเช้าๆเนี่ยเวลาจะขยับข้อมันก็ติดติดขัดขัดในข้อก็แกรกแกรกแกรกนะนะแล้วก็เวลาเดินเดินไปนะมันก็จะดีขึ้นแต่มันก็จะเจ็บเจ็บบางทีก็จะเสียวๆในข้อขัดขัดในข้อนะครับก็เป็นมานะเป็นมาหลายเดือนละเป็นเป็นให้หายละอายุก็ห้าสิบกว่าละนะครับ อันนี้ถามว่าแล้วข้อมันบวมไหมไม่บวม ร้อนแดงก็ไม่ชัดเจนนะครับแต่มันมีปวดปวดขัดขัดในข้อเข่าทั้งสองข้าง ในข้างขวาเป็นมากกว่าข้างซ้ายก็ถามว่าแล้วถนัดข้างไหนก็ถนัดข้างขวาเวลาลงน้ำหนักลงอะไรก็จะมาขวาก่อนเลยนะ อันนี้ถามว่าอันนี้เป็นโรคเกาต์ได้เปล่าหมอนะผมก็เออเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันว่าปวดข้อ กลัวเป็นเกาต์ใช่หรือเปล่านะ <laughs> มันดูสิครับ ไอ้โรคปวดข้อหรือข้ออักเสบ นะ กับปวดข้อธรรมดาเนี่ยมันมีคำสองคำที่แยกกันอยู่นะ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ถ้าปวดเฉยๆไม่มีอาการอักเสบอะไรที่ชัดเจนนะ เขาเรียกว่า arthralgia ปวดข้อนะปวดเฉยๆเลยบางทีก็บอกสาเหตุไม่ได้เหมือนกันว่าจะเกิดจากอะไร มันอาจจะเกิดการตึงเกร็งการอะไรต่างๆของเอ็นของกล้ามเนื้อยืดบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงทางพยาธิสรีรวิทยาหรือพยาธิสภาพที่ชัดเจนนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรียก arthritis ก็คือมันมีข้ออักเสบแล้วนะ arthritis แปลว่าข้ออักเสบ ซึ่งข้ออักเสบเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่อาจจะมีโรคต่างๆได้หลายโรคนะแต่นี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเออมันจะเป็นโรคอะไรได้บ้างนะที่พบบ่อยพบบ่อยกันเนี่ยนะแล้วก็อาจจะมีการรักษาที่เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างอะไรต่างๆบ้างแล้วก็ มันรักษาด้วยทางการแพทย์แผนไทยได้ไหมนะบางคนบอกโอ้ไม่อยากกินยาเลยเนี่ยเป็นๆให้หายมานานแล้วเดี๋ยวก็กินยากินยากลัวยามันจะกัดกระเพาะเปล่าตัวยามันจะมีผลเสียมันจะสะสมไปทำลายตับอะไรหรือเปล่านะหลายคนก็กลัวๆกันไปนะครับ โรคข้ออักเสบเนี่ย คำว่าข้ออักเสบนะฮะ คำว่าอักเสบเนี่ยภาษาฝรั่ง ใช้คำว่า inflammation inflammation แปลว่าการอักเสบ มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะ เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเนื้อเยื่อหรือเซลล์มันถูกทำร้ายถูกทำร้ายหรือถูกทำลายทำให้เซลล์มันถูกก็เรียกเกิดการบาดเจ็บของเซลล์ขึ้นมานะการบาดเจ็บไม่ได้หมายถึงเฉพาะว่ารถล้มนะรถล้มถูกตีถูกต่อยนะไปกระแทกของแข็งนะอันนั้นก็เป็นการบาดเจ็บแต่มันเป็นการบาดเจ็บจากภายนอกแต่การบาดเจ็บบางอย่างมันอาจจะไม่เกิดจากภายนอกแต่มันไปกระทบที่ตัว หน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายที่จะทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้ นะเป็นเบ็ดเสร็จในตัวเลยไอ้ไอ้ที่ยกแขนได้ยกขาได้ยิ้มยักคิ้วคิดได้มันเป็นการทำงานระดับเล็กๆในกลไกในเซลล์เรานะครับนะทีนี้เกิดไอ้เซลล์เนี่ยมันเกิดได้รับการกระทบกระแทกกระทั่งหรือได้ลบโดนสารเคมีสารพิษนะโดนทำร้ายอะไรต่างๆไปกระทบมันแล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บก็เรียก cell injury ขึ้นมานะพอมันเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาปุ๊บ ระบบที่จะดูแลร่างกายกลไกป้องกันร่างกายคือระบบภูมิคุ้มกันก็จะ มีกระบวนการเข้ามา มีเซลล์เม็ดเลือดขาววิ่งเข้ามาดูสิ มาจะมาช่วยดูแลบริเวณที่เกิดการบาดเจ็บแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนอง เขาเรียกว่าการอักเสบขึ้นมานะเกิดการอักเสบขึ้นมาทีนี้ ไอ้การอักเสบตรงนี้นะครับ เราก็จะรับรู้มันด้วยอาการ ของการอักเสบสำคัญสำคัญสี่อย่างฮะ สี่อย่างฮะที่จะบอกว่ามันมีการอักเสบก็คือหนึ่งปวดห้าปวดฝรั่งเรียก pain สองคือบวมหรือ swelling นะฮะหรือ edema แดง redness นะครับมันแดงขึ้นนะครับแล้วก็ ร้อนครับแม่มันมีปฏิกิริยากลไกมีการทำงานมากขึ้นก็มีพลังงานเพิ่มขึ้นบริเวณนั้นก็จะร้อน แต่ถ้ามันเกิดปฏิกิริยา การอักเสบมากเยอะๆๆๆความร้อนที่เพิ่มขึ้นก็มากจน ทำให้คนนั้นนะ ตัวร้อนขึ้นมานะรวมกันจนเป็นไข้เป็นตัวร้อนขึ้นมาก็ได้แต่ถ้ามันเป็นเฉพาะที่มันก็จะ ปวดบวมแดงร้อนเฉพาะที่นี่เกิดการสำคัญเลยถ้ามีการอักเสบต้องต้องพูดถึงประเด็นของปวดบวมแดงร้อนนะครับ ทีนี้พอข้ออักเสบ นะเราไม่เรียก arthralgia arthralgia แปลว่าปวดข้อเฉยๆ แต่เราเรียกว่า arthritis arthritis คือข้ออักเสบ ข้ออักเสบที่เราจะพบกันได้บ่อยๆนะครับซึ่งผมก็จะสอน นักศึกษา นะให้เขาจำแนกให้ได้ว่า เออเราควรจะดูออกคร่าวๆนะ นะเรายังไม่ต้องไปทำการวินิจฉัยอะไรมากมายเอาดูง่ายๆก่อน นะมันก็จะมีอยู่สี่ชนิดหลักๆนะครับโรคข้ออักเสบเนี่ยนะ ซึ่งข้ออักเสบ อันแรกเขาเรียกว่าโรคข้ออักเสบจากข้อเสื่อม จากข้อเสื่อม ภาษาฝรั่งเขาเรียก osteoarthritis นะ osteoarthritis arthritis ก็ข้อเสื่อมใช่ไหม osteo ก็เป็นคล้ายๆว่าที่ผิวข้อเนี่ย นะมันมีการอักเสบนะมันมีการสึกเสียดสีจนมันเกิดการสึกเกิดการอักเสบเกิดการทำลายผิว ข้อผิวเซลล์ผิวข้อหรือเซลล์บริเวณตรงนั้นขึ้นมามันก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า osteoarthritis นะครับเขาเรียก OA อันที่สองก็คือข้ออักเสบที่เกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองหรือทำร้ายตัวเองนะเขาเรียกว่าเป็นโรค autoimmune disease นะ disease แปลว่าโรค immune ก็คือภูมิคุ้มกัน auto คือตัวเองภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองโรคที่เจอบ่อยอันนี้ก็เรียกว่าโรค ข้ออักเสบรูมาตอยด์ ข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่สามเนี่ย เขาเรียกว่าโรคข้ออักเสบเกาต์นะโรคเกาต์อะนะโรคเกาต์นะครับโรคเกาต์นะเขาเรียกว่า gouty arthritis นะ gouty ก็เกาต์นะ arthritis ก็ข้ออักเสบข้ออักเสบจากเกาต์นะครับ อันนี้ก็เรียกย่อๆว่า GA นะส่วนไอ้เจ้าตัว rheumatoid arthritis ก็มักจะเรียกว่า RA นะ rheumatoid นะ RA แล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่จะเจอในสี่กลุ่มของเราก็คือ ข้ออักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย นะข้ออักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็จะเรียกกันว่า septic arthritis septic septic ก็คือการติดเชื้อนะ arthritis ข้ออักเสบนะครับง่ายๆนะฮะก็เรียกว่า SA นะเหมือนเรามีนะฮะ OA RA GA และ SA นะที่เจอบ่อยๆก็สี่อันนี้อาการอาการแสดงเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรารู้ไว้เราก็รู้แล้วว่าเรามันน่าจะเป็นโรคอะไรเราพอจะแยกแยกกันได้นะครับทีนี้เราจะมาคุยให้ฟังในแต่ละโรครายละเอียดโรคก่อนนะครับ ในกลุ่มของ ข้ออักเสบติดเชื้อเนี่ย ติดเชื้อจากแบคทีเรียมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปและแบคทีเรียก็เข้าไปในข้อแล้วก็ไปทำลายผิวข้อทำให้ข้อต่อมันอักเสบและแบคทีเรียเนี่ยมันจะทำให้เกิดหนองคล้ายๆมีหนองในข้อข้อเป็นเหมือนมีน้ำน้ำในข้อเป็นแบบหนองนะเกิดปฏิกิริยาอักเสบเป็นไงครับก็มีการปวด มีบวมข้อบวมบวมเยอะเลยนะฮะแล้วก็แดงร้อนนะปวดบวมแดงร้อนเยอะแล้วที่เพิ่มเข้ามา จากชนิดอื่นก็คือมักจะมีไข้สูงด้วยตัวร้อนมาก นะปวดบวมแดงร้อนไข้สูงแล้วมักจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งครับ นะเป็นข้อใดข้อหนึ่งไอ้ที่มันเชื้อโรคเข้าไปอ่ะมันไม่ได้เป็นหลายข้อพร้อมกันหรอกมันมักจะเป็นข้อเดียว นะเกิดขึ้นมา แล้วก็ไปตรวจข้อดูโอ้โหข้อเนี่ยคนไข้โอ้ไม่อยากขยับไม่อยากขยับข้อเลยขยับเคลื่อนไหวมันเจ็บมากนะเจ็บมากปวดมากแล้วก็บวมเยอะแดงเยอะจับเอามือไปจับโอ้มันร้อนๆเลยนะอันนี้ให้นึกถึงโรค ข้ออักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่า septic arthritis นะครับ กลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองก็เป็นการอักเสบนะจาก โรค ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองที่เรียกว่า autoimmune disease นะมันจะมีปัจจัยบางอย่างที่อยู่ในเลือดครับแล้วไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะทำให้เกิดการอักเสบของข้อ นะข้อต่อเนี่ยข้อก็คือกระดูกส่วนปลายของกระดูกสองอันมา ชนกันเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวได้แล้วที่ผิวมันจะมีกระดูกอ่อนแล้วก็ในข้อก็จะมีเอ็นคอยยึดแล้วก็มี ผิวมันจะสามารถที่สร้าง ไอ้ไอ้น้ำหล่อลื่นหรือน้ำในข้อนี่ synovial fluid เนี่ยได้นะฮะพอมันไปทำลายผิวข้อปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบ การอักเสบก็ชัดครับมีปวดมีบวมมีแดงมีร้อน แต่ข้ออักเสบแบบที่เรียกว่าข้ออักเสบ rheumatoid arthritis มันจะมีลักษณะเด่นคือ มันมักจะเป็นสองข้างพอๆกัน เท่าๆกัน นะจะเห็นได้ชัดเช่นที่ข้อข้อนิ้วมือเนี่ย ถ้ามันเป็นข้างนี้มันก็เป็นข้างนี้ด้วยเป็นสองข้างนะแล้วเวลาเป็นเกิดการอักเสบปุ๊บข้อมันจะ มันจะ คล้ายๆว่ามันจะ บวมแบบป่องตรงกลางอะ ป่องตรงกลางแล้วก็เลี้ยวไปสองข้าง นะเขาเรียกบวมเป็นรูปกระสวยนะครับเป็นสองข้างเท่าๆกันนะแต่ถ้าปวดบวมแดงร้อนเป็นสองข้างเท่าๆกันโดยเฉพาะที่มือก็จะเห็นชัดหรือที่ข้อนิ้วก็ตามเนี่ยข้อเล็กๆมันเห็นได้ชัดแล้วถ้าเป็นเยอะๆข้อมันจะผิดรูปมันจะเกหรืออาจจะทำให้เกิดการ พิการได้นะครับเวลาไปตรวจเลือดเนี่ยก็จะพบว่ามันมีปัจจัยของการอักเสบ สูงขึ้นแล้วก็พบ ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรครูมาตอยด์ที่เรียกว่า rheumatoid factor ขึ้นมานะครับแต่เราไม่ต้องไปรอถึงตรวจเลือดนะครับแค่เราทราบอาการเบื้องต้นเนี่ยนะว่ามันเป็นสองข้างเท่าๆกันข้อบวมเป็นรูปกระสวยคือป่องตรงกลางตรงกลางข้อมันจะป่องเนี่ยนะแล้วปวดมากนะครับอันนี้นะชัดเลยปวดบวมแดงร้อนอันนี้ก็นึกถึงโรค ข้อรูมาตอยด์หรือข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ